หลังจากที่เราได้ learning outcome นะคะมาแล้ว ซึ่งเกิดจากสมรรถนะที่เราตั้งเอาไว้ทั้ง 6 ข้อนะคะ เราก็จะนำ learning outcome นี่แหละค่ะ มาจัดเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ในแต่ละวิชานะคะ ซึ่ง learning outcome เนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวสำคัญก็คือเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นในตัวผู้เรียนในแต่ละช่วงวัย เราจะนำ learning outcome มาตีแตกเป็นวัตถุประสงค์การเรียนรู้เป็น KPA ความรู้ทักษะและคุณลักษณะนะคะ ซึ่งพอเราได้ KPA ปุ๊บเนี่ย3ตัวนี้จะประกอบรวมกันกลายเป็นสมรรถนะของผู้เรียน แล้วก็จะเอามาสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้และการวัดและประเมินผลของผู้เรียนนะคะ วันนี้นะคะคุณแอนนี่ก็จะมาแนะนำตัวอย่างนะคะ แผนการสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ที่คุณแอนนี่ได้ใช้จริงในห้องเรียนนะคะ โดยคุณแอนนี่เนี่ยจะนำ learning outcome มาก่อนนะคะ learning outcome เนี่ยก็คือคุณแอนนี่ตั้งไว้ว่าเด็กเนี่ยจะสามารถที่จะอ่านงานเขียนในรูปแบบต่างๆนะคะ แล้วเขาก็จะวิเคราะห์ แล้วก็สามารถที่จะเอามาตีความประเมินค่า และสามารถที่จะเอามาใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ อันนี้คือ learning outcome ที่จะตั้งให้สำหรับนักเรียนป.6 นะคะ เขาอ่านปุ๊บ อ่านแล้วก็วิเคราะห์ประเมินค่าเสร็จแล้วก็เอามาใช้ได้จริงอย่างชำนาญ อันนี้คือ learning outcome ทีนี้เราก็เอา learning outcome นะคะ มาทำเป็นวัตถุประสงค์การเรียนรู้นะคะ โดย ในช่องของตัว K นะคะ ก็คือความรู้ที่เด็กจะได้ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอ่านจับใจความสำคัญ การอธิบาย การพูดอย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการอ่าน คำสั่งคำแนะนำแล้วสามารถนำไปใช้ได้ อันนี้คือสิ่งที่เป็นความรู้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ช่องที่2นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะนะคะ ตัว P หรือตัว S นะคะ อันนี้ในช่องนี้ก็คือทักษะที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียนนะคะ ก็คือผู้เรียนเนี่ยมีทักษะนะคะในการอ่านแล้วไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน มีทักษะในการจัดการตัวเองนะคะ แล้วก็มีทักษะในการสื่อสาร ทีนี้พอเราได้ทักษะปุ๊บ ช่องที่3นะคะ เป็นช่องของตัว A หรือว่าคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ ช่องนี้ผู้เรียนเนี่ยเขาก็จะเห็นคุณค่าของการอ่านนะคะ เห็นความสำคัญของการอ่าน แล้วก็สามารถที่จะนำสิ่งที่เขาอ่านเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน พอเราได้ทั้ง3ช่องนี้แล้วอะค่ะ ก็จะรวมกันกลายเป็นช่องต่อมาค่ะ เป็นสมรรถนะนะคะ สมรรถนะที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนในคาบเรียนนี้นะคะ ก็คือสมรรถนะเรื่องของการจัดการตนเอง และสมรรถนะการสื่อสารค่ะ ในส่วนของการวัดและประเมินผลนะคะคุณครูก็จะเริ่มวัดตั้งแต่กิจกรรมที่ 1 เลย จะมองเห็นได้ว่าการวัดและประเมินผลเนี่ยจะมีความหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถาม การสังเกตพฤติกรรมนะคะ การให้ปฏิบัตินะคะจะมีความหลากหลาย แล้วเราก็จะมองเห็นผู้เรียนนะคะว่าเขามีความถนัดเกี่ยวกับอะไร บางคนเขาชอบพูด เราก็จะเห็นว่าเขาจะชอบตอบมาก บางคนเขาพูดไม่เก่ง แต่เขาทำเก่ง ประมาณนี้เราก็จะประเมินได้อย่างหลากหลาย แล้วจะเห็นจุดเด่นของผู้เรียนด้วย หลังจากที่เราประเมินเขาเสร็จนะคะ สิ่งที่ได้เนี่ยเราจะมาทำเป็นบันทึกหลังสอนนะคะ ซึ่งบันทึกหลังสอนเนี่ยเราก็จะบันทึกให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่เราตั้งไว้ เราจะมองเห็นถึงพัฒนาการของผู้เรียนนะคะ ที่มีการไต่ระดับเพิ่มขึ้น นอกเหนือจากนั้นนะคะ เราก็ยังสามารถที่จะนำสิ่งที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนการ reflection จากผู้เรียนไปปรับนะคะประยุกต์แผนการสอนของเราให้มันดีขึ้นนะคะในชั่วโมงถัดๆไป อันนี้นะคะก็คือ แผนการจัดการเรียนรู้นะคะในรูปแบบสมรรถนะ ซึ่งอาจจะต้องอาศัย กิจกรรมที่เน้นทักษะการทำของผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ